สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็อยู่กับผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะซึ่งวันนี้นะครับผมเดี๋ยวนี้ก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะวันนี้ผมจะมาเล่น map นี้นั่นเองนะครับผม map อะไรว่า SkibiTower Sword Warrior นะครับผมเนี่ยก็ผมเห็นแบบไอ้ช่วงนี้คือแบบว่าไอหัวลำโพงนะครับผมหรือว่าตัวอะไรสักอย่างนะครับผมไม่รู้เหมือนกันมันฮิตมากๆดูเหมือนไอ้ map เนี้ยคือแบบว่า Tower อะไรเนี่ย Tower Defense Toilet อะไรเนี่ยแป๊กแสนกว่าคนคนเล่นนะครับแล้วก็นี่ดูดิ สองหมื่นดูดิ พันหนึ่งโอ้โหคือแบบช่วงนี้แบบว่าไอ้ตัวนี้ฮิตตั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะฮะโอเคเดี๋ยวลองเล่นแบบนี้กันดีกว่านะครับผมนะฮะโอเคซึ่งไอ้ map Tower Defense ผมก็เคยเล่นไปแล้วนะครับผมมันค่อนข้างยากนะมันต้องแบบใช้เวลาเล่นนิดนึงนะครับอัน map นี้ผมก็เล่นมาสักพักเลเวลสี่เองนะครับผมผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องละนะครับผมเนาะโอเคเหมือนมันจะแจกโค้ดฟรีด้วยนี่ใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบนี่ใส่โค้ดแป๊บนึงนะว่าเขาแจกอะไร อ่าผมก๊อปโค้ดมาแป๊บนึง อุ้ยเชี่ยได้วงแหวนอะไรมาไม่รู้ โอเคผมก๊อปโค้ดใส่แป๊บนึง อุ้ยได้กุญแจ แล้วทำไมอ่ะ กุญแจทำอะไรได้อ่ะ อ๋อแล้วเป็นของสวมใส่ทุกคนเชี่ย โอ้โหได้บวก damage อะไรอย่างงี้นะผมว่าโอเคผมบวก attack เลยโอเค เอ่อแป๊บนึงนะทุกคนผมดูก่อนอันนี้คือเคลม อุ้ย หกร้อยเพชรผมได้ อีกสิบสองชั่วโมงแล้ว อันนี้คือน่าจะแบบ ใช้ ฮะ มันใช้กุญแจเหรอใช้อะไรเอาเอาเปิดแล้วอันนี้ก็เป็นอาวุธนะผมว่าโอ้โหกูได้กิ่งไม้ ขอบคุณมากเหมือนเดิมเลย แล้วผมจะดูตังค์เองยังไงวะ เอ้าสุ่มได้เรื่อยๆเหรอ อุ้ยดาบมา legend เชี่ย อุ้ยอยู่ๆดาบระดับ legend ก็โผล่มาทุกคนแล้วผมจะใส่ยังไงซอส สวมใส่ สวมใส่เลยแล้วมันคือมันใช้อะไรสุ่มผมยังไม่รู้เลยนะ อินนอตจิมอ๋อใช้อ๋อใช้เพชรสุ่ม แล้วมันใช้เท่าไหร่มันไม่บอกผมอ่ะ ผมขอดูแป๊บนึงนะทุกคน อุ้ยโอแลกระจอกอุ้ยดาบกัดปะเนี่ยเฮียมีกัดเป้า <laughs> ตั้งแต่ผมเข้ามาผมสังเกตดูว่ามันเกี่ยวอะไรกับไอหัวลำโพงนั้นวะเออ เดี๋ยวอันนี้ห้าร้อยสี่สี่ใช่ป่ะเดี๋ยวผมลองสุ่มแป๊บนึงว่ามัน ใช้ <coughs> ไปเท่าไหร่ เฮ้ย legend มาอีกแล้วว่ะเฮ้ย rare มาอีกแล้วว่ะโอ้ใช้ทีละร้อยป่ะอืมใช้ประมาณนี้เดี๋ยวลองสุ่ม โอเคช่างมันนะฮะเราแค่ดาบนี้แล้วก็พอละสกง skill อะ อุ้ยมีอัพสกง skill ด้วยทุกคนนี่เครียดนั่นนั่นนั่นหนุกว่ะผมว่า อัพไงอะ อัพไม่ได้เหรอ โอ้ point skill แม่งกูต้อง ซื้อเหรอเนี่ยทำไงวะถึงจะได้ point โอเคเราไปเล่นกันดีกว่าทุกคน rebirth จุติเหรอ เชี่ยอ๋อหนึ่งจุติคือแบบว่าจะได้แบบ skill skill point อ๋อเลเวลห้าโอเค โอเคฮะตอนนี้ หัวทีเดียวตายเฮียดาบใหม่โคตรแรง ดาบระดับ legend อืม แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับไอหัวลำโพงวะ เออ นี่ตายให้หมด อุ้ยชื่อมันปะ อืม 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 อุ้ยผม อืม โอเค rebirth ได้ ผม rebirth แป๊บนึงแล้ว up skill ตรงนี้เลย อันนี้ skill อะไรอะ Attack Enemy one time deal ร้อยหกสิบโอ้ อันนี้ อันนี้น่าแรงไม่รู้อะ แล้วก็ ใส่เลย โอ้สิบสี่วิ โอเค เฮ้ย บอสว่ะ อืม เรียบร้อย easy อืม ทีเดียวร่วง เอ้ย โอ้จุติปุ๊บแม่งเลเวลรีเลยวะทุกคน skill ดิ อุ้ย อุ้ย แรงนะ แรงนะ <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่ คือถ้าเราตายปุ๊บมันจะเริ่มใหม่นะครับผมนะเราก็กลับอยู่ โอ้ยไอตัวใหญ่ไม่ตีแรงสั่นเลยทุกคน up skill attack รัวๆเลย โอเค เฮ้ยเลเวลห้าว่ะ โอ้มันมีทับห้าสิบอุ้ยจะตายจะตายเฮีย อุ้ยมันแรงเกิน ลืมใช้ skill เลย ไม่เทศกาลเทนโชตัวเดียวเองเหรอ โอ้ย โอ้โห เรียบร้อยตาย เฉย skill ฮะ อย่างนี้ต้องเพิ่มแต่ damage เท่านั้น อุ้ย อันนี้โห ซื้อเลยเหรออันเนี้ย First Source สองร้อย เสียงอะไรวะ เสียงใครตีอะไรอ่ะ โอเคอะผมสุ่ม อันนี้น่าจะใช้พันเพชรปะ น่าจะใช้พันเพชรเลยนะครับผมในในการสุ่ม อันนี้ใช้ห้าสิบเพชร ผมว่านะ เออ เดี๋ยวผมรอแบบเก็บตังค์สุ่มพันเพชรดีกว่า แล้วใครมาทำอะไรวะ เฮ้ย มีหุ่นซ้อมด้วยเหรอ ซ้อมแล้วได้อะไรอ่ะ อ๋อ เลเวลขึ้น เลเวลขึ้น ทีละหนึ่ง เอาไว้ auto click นะตรงนี้ ไว้ฟาร์ม อันนี้คืออะไร จอยอะไร จอยแล้วได้อะไร not โอเคเอาไว้ auto click นะตรงนั้นนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบอยากมาฟาร์มตรงนี้ก็ฟาร์มตรงนี้นะครับผมเนาะ อุ้ยเคลมกุญแจได้อะไรไม่รู้กุญแจอะไรไม่รู้ เฮ้ยมันดูแบบเป็นเกมแบบมือถือมากเลยวะแบบนี้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหัวลำโพงวะผมว่ามันแค่มา เอามาแบบล่อคนเล่นนะจริงๆ <laughs> เพราะช่วงนี้แบบไอ้ตัวนั้นมันฮิตมากอ่ะ หัวทีเดียวตายหมดเลยไปอ๋อมันมีตาม quest ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมรีบ รีบไปดีกว่า โอเคเออผม rebirth ได้แล้วจุติหนึ่งครั้ง up skill skill นี้เลย up สวมใส่โอ้ cooldown สามสิบวิเลยเฮ้ยโอ้โหตัวนี้ตีผมเหรอ อืม อืม อืมหัวทีเดียวตายหมดเฮ้ยผมได้ดาบ legend มาแบบโคตรดีเลย ดูดิ อืมสองทีตายสำหรับไอ้ตัวใหญ่ อืม เล่นมุม first person ได้ไหมไม่ได้ first person ไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยผมตีดุดเลยเลยเออโอเค skill E ผมมาละทำอะไรอ๋อหมุน อ๋อแต่เอาระหว่างหมุนเราเป็นอมตะเฮ้ยดีดีดี อืม อืม ผมไม่เห็นมันเกี่ยวอะไรกับไอหัวลำโพงเลยวะทุกคน ไอผมจะตายเนี่ย เฮ้ย skill up รัวๆแป๊บนึง strength อย่างเดียว strength อย่างเดียว สำหรับพี่ต้อง damage เท่านั้นไอ้น้องโอเคผมลอง skill ผม cooldown ผมจะเคลียร์บอสตัวนี้นะเฮ้ยไอเคลียร์แม่งมาละ นี่ไงแล้วก็หมุนนี่ไงเรียบร้อย ไม่น่ารอดแล้วว่ะผมว่า อ่ะ ถึงถึงด่านไหนวะเฮ้ยเราสามารถลงคู่ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยนี่ไงไอตัวหัวลำโพง อีเวนต์ โอ้นี่ไงตัวหัวลำโพงสตะ อ๋อน่าเป็นบอสนะผมว่าน่าจะเป็นบอสไปตีนะเฮ้ยน่าเป็นอีเวนต์ของมันนะจริงๆเออ เดี๋ยวผมลอง เฮ้ย auto เฮ้ยมีโหมด auto ด้วยเหรอแล้วผมจะไป talk กับใครอะไปพูดคุย the quest ไอตัวนี้เหรอ อ๋อ อ๋อทำ quest แม่งได้ตังค์เรื่อยๆโอเคมันให้ไปสุ่มด้วยทีเดี๋ยวกูสุ่มไปแล้วเพื่อน โอ้ย epic เฮ้ยทำไม epic โอ้ยเฮียดาบกัดเหรอทำไม epic รอบนี้มันเป็น อ๋ออ๋ออ๋อสีม่วง แต่โทษทีกูได้ของที่ดีกว่านั้นแล้วอ่ะดาบ legend อ่ะ โอ้ยได้เพชรรัวๆเลยอ๋อทำตาม quest ไปเรื่อยๆทุกคน โอ้ย โอ้ยผ่าน quest รัวๆเลยเพราะผมเล่นนำไปแล้วไง โอ้ยผ่าน quest รัวๆเลย โอเคต้องโอ้โหเคลียร์ wave ถึงสิบสองเลยเหรอเฮียลำบากแล้วเนี่ย อ๋อทุกคนมันเหมือนแบบเอาอาวุธมารวมกันได้เชี่ย จริงอาวุธมารวมกันได้โอเคผมสุ่มรัวๆเลย auto เลย โอ้มันโอ้มาละดาบ rare อันนี้อันนี้ดาบ rare ผมสามารถ craft ได้แล้วนะจริงๆอ่ะอุ้ย epic มาอีกว่ะไอ้เหี้ยดาบกันไอ้เหี้ยมันมีดาบกันในโคตรมันเลยนะ แบบว่า Dragon Slayer โอ้ไอ้นี่แม่งสามารถ craft ได้แล้วกิ่งไม้โง่ๆ โอ้โหมาอีกเหรอ โอเค ไอ้ดาบเนี้ยคือผมสามารถรวมได้ละครับได้ละเดี๋ยวมาดู damage ว่าอันไหนมันจะแรงกว่ากันเดี๋ยวรอผมสุ่มจนหมดกันเนาะ เฮ้ย โอ้โหกิ่งไม้ legend มาฟุกแค่อันเดียวเองเหรอ โอ้โหแรงมารัวๆเลยว่ะทุกคน โอ้โห โอ้โห เจ๊ง โอ้โหกิ่งไม้กับแร เฮ้ย mythic มาดิโอ้โห โอ้โหเจ๊งมาผมว่าผมเจ๊ง ไม่น่าไหว โอ้ ระดับอย่างนั้น epic มาอีกชิ้นก็ได้จะได้รวมได้ จะได้ craft ได้ จะได้มาผสมมาทุกคนโอ้โหกิ่งไม้มารัวๆเลย โอ้เจ๊งเกี้ยงโอ้โห epic ไม่มาเลยทุกคน โอ้เจ๊งโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลองรวม อุ้ยเฮียหนึ่งดาว แล้วก็รวมอีก แล้วก็รวมอีกแล้วก็มารวมกันอีกเฮียรวมรวมรวมแล้วรวมอีกได้เฮียหูแม่งแม่งรวมรวมไอ้เฮียอย่างเงี้ยมันสุ่มเรื่อยๆมันก็ดีกว่าเนี่ยเห็นปะคือเลเวลยี่สิบหกนะดีกว่าระดับ legend ผมแล้วเนี่ยดูดิ เดี๋ยวเราเดี๋ยวลองกิ่งไม้ดิเฮียกิ่งไม้ผมมีเยอะมากทุกคน เอากิ่งไม้รวมไม่ได้เหรอ เอ้าทำไมอ่ะ ต้องสวมใส่ก่อนปะ ไม่กิ่งไม้รวมไม่ได้เหรอ เอาเฮียอะไรวะ แป๊บนึงฮะมันอาจจะบั๊กคน เอากิ่งไม้รวมไม่ได้จริงทำไมอ่ะ ช่างมันกันแล้วกันทุกคน <laughs> เฮียดาบผมแบบ มีดาวแล้วรีบระยับโอเคเดี๋ยวเราไปกัน ว่าดาบผมจะโหดขึ้นหรือเปล่าเอ๊ะมันไปเรื่อยๆดีนะผมว่าสนุกดีอืม skill ผม ลองดิ เฮีย cancel auto มาไงเนี่ย คือ มันมี auto ด้วยนะแบบว่าถ้าเราขี้เกียจมาเงี้ยเราสามารถ เอ เอฟ เค เห็นป่ะมันก็จะตี auto ให้นะครับผมนะก็คือแบบเอาง่ายคือสบายนะครับผมนะดูดิ ดูดิอันนี้คือผมปล่อยมือปล่อยเมาส์แล้วนะทุกคนดูดิเนี่ยมันระบบ auto คือโคตรดีแต่มันไม่ใช้ skill ปะ ไม่ได้ใช้นะครับผมนะเล่นเล่นมือดีกว่า บับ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  บับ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยอืม อืม อืมอืมเจอดาบกัด Dragon Slayer มันจริงๆมันน่ามีนะ อัพ damage อีกเลยผม damage ล้วนเชี่ย damage สี่สิบละ <laughs> โคตรแรง อืม อืมอุ้ยผมฟาดไอตัวใหญ่ทีเดียวเกือบตายแล้วทุกคน ผมต้องผ่านด่านเลเวลสิบสองอะ ไอตาม quest มันอะโอ้โหแต่เลือดไม่น่าจะพอว่ะเอาจริงให้ rebirth อีกรอบดิ เฮ้ย อ๋อให้ยิ่ง rebirth เอ็กซ์ พี ยิ่งได้เยอะขึ้นหรอ ไม่รู้อะ แล้วเราจะไป skill อื่นยังไง อัพ skill นี่คืออะไรกระแทกพื้นที่อ่ะ อัพอัพไงอ่ะผมมี point หนึ่ง skill แล้วอ่ะ ใช่ไหมผมมี skill point ใช่ไหม ดูไหนวะ ต้อง อ๋อต้องอัพแบบไอ้พวกนี้เลเวลเยอะๆก่อนเหรอแล้วอัพเลเวลเยอะๆยังไงอ่ะ ไม่เชื่อไม่รู้ช่างมัน โอ้โหยี่สิบเจ็ด ผมไม่น่าถึงว่าด่านสิบสองมันยากอยู่นี่ ดูดิ อ๋อเฮียได้ได้ด่านอะไรวะเมื่อกี้ โอ้โห โอเคเดี๋ยวผมลองไปตีนี้ดิเอ้ยเชดกรุ๊ป โอ้ยมันมีดันหลายดันเลยนะฮีโร่ โอ้ย daily quest เอ้ย อุ้ยได้เพชรคูณสองสิบนาทีเหรอ เคม คืออะไรต้องเข้ากลุ่มก่อนโอ้ดาบเหรอขี้เกียจเข้า ผมลองไปสู้กับไอ้บอสตัวนี้ดิมันเก่งขนาดไหนกันเชียววะเดี๋ยวเจอกู อุ้ยมาแล้ว โว้วเชี่ย เฮ้ยมีคนตามมาด้วย คือต้องทำอะไร สร้างของเหรอ โอ้ยเชี่ยสร้างบังเกอร์ไอ้สัตว์มาดิ อุ้ยโอ้โห เอาอะไรดีเอาป้อมปืนดีกว่านะผมว่าอันนี้ป้อมปืนปะ ไม่ใช่เราต้อง อ๋อเราคือเราเราคือต้องป้องกันอย่างนี้เหรอ โอ้ย แล้วไงอ่ะ อันนี้คืออะไรป้อมปืนโอเค เพลงเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> อ๋อต้องคือมันต้องซื้อยังไงวะอัพ damage เลย อืมอืม อืมอืม โอ้ยโหว่ะเอ้ยมันก็คล้ายๆกับ Tower Defense เลยเนี่ย <laughs> อัพปืนอัพปืน เฮ้ยได้เลเวลด้วยมีใครเข้ามาด้วยเนี่ย เออมาช่วยกูดิ ผมอัพปืนรัวๆเลยแล้วอ๋อนี่ถ้าเราเอาเอาคนเอาค่าได้เสร็จแล้วก็มานี้มาอัพโอเคเข้าใจละ อุ้ยอันนี้ห้าร้อย อืม อืมโอ้ยมันถึงขึ้นเรื่อยๆวะนี่ อืม สวยสวยสวย ต้องใช้ยี่สิบสองถังเพื่อที่จะอัปเกรดโอเคเข้าใจละ ไปเรื่อยๆ กูอัพแต่ป้อมปืนเลยละกัน <laughs> ไอ้อันนี้คืออะไรวะสายฟ้าเนี่ยเดี๋ยวผมลองดิ ป้อมปืนยิงเราได้ปะเราได้แต้มปะ ได้นี่ โอ้ป้อมปืนไม่โคตรกระจอกเลยทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อกับดักโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เข้าใจพอเข้าใจ โอเคมีสามสิบถ้วยแล้วมีสามหกอัพป้อมปืนไปเลเวลสองเลยมะ เฮ้ยมันได้เวลด้วยเนี่ยมันชิวด้วยนะผมว่าเออก็มันดีนะ นี่เลเวลสองแล้วปะ โอ้แปดสิบห้าโถขี้เชี่ยโคตรเยอะ อัพป้อมปืนรัวๆเลย อืม ป้อมปืนดิเพื่อนโอ้โหเอานั้นมาทำไมอ่ะ ป้อมปืนมันช่วยเราได้ ว้าวป้อมปืนรัวๆเลย นี่ป้อมปืน ป้อมปืน <laughs> อูเดินป้อมปืนรัวๆ โอ้ดูดิ เยี่ยเพลง โห ถ่ายไว้ถ่ายปกคลิปทุกคน ผมไปเอาไอ้แท็บนี่ออกยังไงวะไอ้นี่อินไว้ ดูดิเฮีย อัพ รัวๆเลเวลมันขึ้นเลยเนี่ย อัพรัวๆอัพรัวๆ โอ้นี่ใช้แปดสิบหกเอ้ยหกสิบแปดเลยเหรอ โคตรเยอะ อัพรัวๆแล้วก็อัพ damage เพิ่มอีก พี่อ่ะมาดิ มาดิ กูอัพรัวๆกูบอกเลย มันถึกขึ้นเรื่อยๆนี่ แย่แล้วทุกคนเฮ้ยอะไรอ่ะ เร็ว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 ฆ่ามันไอ้เลือดสองพันสี่เลยโคตรถึกไอ้เชี่ยมันใส่เกาะเต็มไปหมดเลยจะตาย วิเชี่ยมันว่ะ <laughs> วิเชี่ยมันว่ะปกติ Tower Defense เออ Tower Defense มันจะไม่เป็นอย่างนี้นะไม่จะเป็นแบบ ให้มอนเดินตามทางอ่ะ อันนี้มันอารมณ์แบบคล้ายๆแบบว่าพืชพันธุ์ซอมบี้เลยทุกคน อุ้ยสวย อัพเลยอัพดิไม่อัพหรอ โอ้ยมันมาเยอะเรื่อยๆเลยว่าไหวไหมเนี่ย อ๋อไอไอ ไอแต้มมันใช้รวมกันด้วยทุกคนถ้าใครไปใช้อะไรมันก็ลดด้วยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันผ่านอย่าให้มันผ่านอย่าให้มันผ่านเอาไม่ตายสวย โอ้ยมันนะนี่ เออ เออ แต่เราได้เพชรเปล่าวะไม่น่าได้นะได้แค่เลเวลปะ เพชรสกัดเทนโชเฮียตายละ อุ้ยอันนี้ห้าร้อยเดี๋ยวผมอยากจะลองเสกว่ะเดี๋ยวเก็บ เพื่อนมันจะเก็บหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เฮ้ยอันนี้ห้าสิบ เอาเลย อ๋อนี่ไงเสกไอตัวกล้องที่มันไล่วิ่งตีนี่ไงนี่ไงเออ นี่ไงวิ่งตี อุ้ยไอตัวกล้องไม่ตีแรงจัดเลยทุกคน เฮียจะผ่านไหมเนี่ย มันถึกขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ อืม อืมตี ตี ตีเฮ้ยมันจะผ่านด่านแล้วมันจะผ่านด่านแล้ว ตีเฮ้ยผมว่าสนุกว่ะ <laughs> ไอ้เล่นไปเล่นมาแม่งเพลิน rebirth rebirth รัวๆ skill up ได้รัวๆแต่มันใช้ยังไงมัน up ยังไงอะ นี่ไง เอาตัวกล้องวงจรมาได้ตีด้วยมาช่วยตีมันสวยสวยกล้องวงจร ไอตัวกล้องวงจรมันตายปะเออมันตายเรื่อยๆเลยนี่หว่า โอ้ยตัวอะไรเนี่ย เอาตัวกล้องวงจรมา สวย เหี้ยไหวไหมนี่ ผมผมอยากจะเก็บเอ่อไอโถส้วมข้างบนห้าร้อยอ่ะแล้วจะมาลองดู อุ้ยดูดูไอ้กล้องวงจรอย่างโหดเลยทุกคนดูดิเชี่ยมันตีแรงจัดเลยตัวกล้องวงจรอ่ะ มันผมเลือดทำไมเลือดผมรู้ว่ามันสวนเราได้ด้วยเหรอ สวย เอาตัวกล้องวงจรมาไล่ตีนะผมว่าคุ้ม ดูดิเฮียตัวกล้องวงจรโคตรโหด อืม สวย ไอ้ผมผ่านเว็บสิบสองแล้วไอ้ quest นี่ก็ยังไม่ผ่านหรออ๋อมันน่าจะเป็นแบบของต้นฉบับ ไม่ไม่ของต้นของเนื้อเรื่องอ่ะ อ๋อถ้าตั้งบังเกอร์อย่างนี้มันจะเดินอ้อม อ๋อมันทำให้มันเสียเวลาอีกโอเค เข้าใจ ตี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  ตี ตี ตีตี ไอ้ยี่มันถึกจัดเลยอะ โอเคสวย สามร้อยแล้วทุกคนอีกสองร้อย ตี ตีตี ไอ้เหี้ยตรงนี้มันอะไรเออผมจะตายผมจะเอ้าคือตายปุ๊บจบเลยเหรอ ไปอีกได้ปะ ไปอีกได้ปะ เอาตายปุ๊บผมจบเลยเหรอเอ้า อ๋อไม่จบไม่จบไม่จบ อ๋อก็คือมาต่อได้เรื่อยๆโอเคโอเคอ๋อโอเคมันอยู่มันอยู่ อุ้ยสี่ร้อยแล้วทุกคน เฮียตายตายที่ rebirth คุณ rebirth เลย ห้าร้อยยัง ยังไม่ครบห้าร้อยอีกเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โหไอ้ป้อมปืนข้างหลังแม่งโหดจัดเลยทุกคน อีกนิดเดียว ห้าร้อยแล้ว ขอดูหน่อยดิ ใช้ยาตัวเบลอเลย <laughs> เยี่ยวิ่งไปตกเหี้ยดิโอ้โหหมัดละสามพัน เชี่ยโคตรแรงอะทุกคนมันต่อยดิหมัดละสามพันอะ เฮ้ยระหว่างนี้ก็อัปเกรดปืนเลยก็ได้นะทุกคนเพราะว่า ไม่ได้ใช้ละ ดูดูดูมาต่อยดิเชี่ยหมัดละสามพันโคตรแรง เหี้ยบับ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 เหี้ยเหี้ยโคตรมัน แต่ก็มีแค่ตัวเดียวโหยังมีอีกหลายตัวมันเลยตีไม่ทัน ตัวกล้องวงจรมาก่อนก็แล้วกันมา โอ้ยดูไอ้ตัวหมัดดิทุกคนไอ้ไอ้ตัวตัวหัวลำโพงอ่ะไอ้เหี้ย มันวิ่งต่อย เอาเอาหายเลยอ๋อมันมีเวลาจำกัดโอ้โหข้อเสียมันเลย ถ้ามันวิ่งทั้งแมปนะผมบอกเลยโหโคตรโหดเลย ดูดิผมจะไปได้ถึงไหนวะทุกคน อืมอืม โอ้ยนั่น cooldown อยู่อีกโอ้กล้องวงจร cooldown เชี่ยละ อัพลองอัพบังเกอร์ดิ มันช่วยอะไรวะ ก็ไม่เห็นช่วยอะไรเลยนี่หว่า เฮ้ยกล้องวงจรมาด่วนเร็ว เฮียเฮียมันโหดจัดเลย อ่าแพ้ โอเคว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะถือว่าคลิปนานละยี่สิบนาทีเลยแม่งเล่นแล้วเพลินนะครับผมนะก็ผมจุติไม่รู้กี่รอบแล้วคือมันจะนับเลเวลหนึ่งใหม่เลยนะครับผมเนาะโอเคก็ bye ผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye